อาจเป็นคนที่เคยรัก อาจเป็นคนที่ผูกพัน แค่เพียงวัน ในใจของฉันวันนี้ ยังมีเธอไม่เปลี่ยนไป แต่อยากจะให้เธอลืมคนอย่างฉัน อย่าเอาตัวเธอเองต้องมาแปรเปื้อนอย่างนั้น เรื่องราวมันเป็นแค่เพียงวันวานฉันมันแค่คนไม่ดี แต่เพราะฉันวันนี้ ไม่ใช่คนที่เธอนั้นคุ้นเคย ถ้าเดินฉันจะนี้มันก็อันตราย อย่าฝากชีวิตของฉันไว้กับเธอ เดี๋ยวพี่ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อนปิดก่อน ตั้งแต่ผมร้องเพลงมาทำงานมา5 ปีผมไม่เคยลืมเนื้อร้องขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ขอโทษครับ พอแล้ว ขอโทษจริงๆครับ เอางี้ พี่อาไปไหน พี่อาไปไหน เปลี่ยนเพลงทันไหม
เจมส์เดี๋ยวช่วย
เปลี่ยนเพลงทันไหม
เดี๋ยวช่วย
อันนี้เดี๋ยวไว้ก่อนอันนี้แค่จะบอกว่ามีเพลงนี้ให้ร้องไปโหลดกันด้วยครับ คุณไนท์ครับผมขอโทษจริงๆคุณไนท์ ไม่เคยรู้สึก อายขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ถ้าเกิดมีใครเห็นพี่อาช่วยเรียกมาหน่อยได้ไหม จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องมาท้อใจ อีกกี่ครั้ง จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งถึงพอใจ
ยัง ไม่ใช่เปล่า ไม่ใช่
เดี๋ยวนะ เพลงมันเล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมา ทุกคนได้ยินเหมือนกันใช่ไหมครับ โอ้โหนี่อาคมแรงมากเลยเนี่ย อันนี้อาคม
เจมไม่ผิด
คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัว
ไม่ได้
แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไหร
ไม่ใช่ไม่ได้ ไม่ใช่ เพลงมันกระโดดอ่ะ
แป๊บนึงนะครับ